คุณผู้ชมครับขยับมาดูความพร้อมที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับล่าสุดตอนนี้ทางร้อยเอ็ดนั้นพร้อมแล้วนะครับสำหรับการจัดวอลเลย์บอลชายหาดรายการใหญ่ครับนั่นก็คือศึก ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์เอเชียครับโดยจะมี สี่สิบสอง ทีมตบเท้าเข้าร่วมการแข่งขันสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับแถลงข่าวการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ห้า ปี สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นณโรงเรียนเทศบาลหนองหญ้าม้าจังหวัดร้อยเอ็ดในระหว่างที่สิบในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับ นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเผยว่าตอนนี้จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมแล้วสำหรับการจัดรายการใหญ่ในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งขันนะครับโรงแรมที่พักและสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อมั่นว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับเอสโคล่าวอลเลย์บอลชายหาดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสาม มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบสอง ทีมจาก สิบสอง ประเทศนะครับและก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใช้คัดตัวแทนจากทวีปเอเชียเพื่อไปแข่งขันรายการวอลเลย์บอลชายหาด ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดต่อไปครับ